ครับ สวัสดีครับ จาก Siopao Channel นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวภายในของรถ Honda City ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เป็นรุ่น SV คือเป็นรุ่นรองท็อปนะครับ ซึ่งเกรด SV บวกเนี่ยจะเป็นรุ่นท็อปสุด จะมีถุงลมนิรภัยด้านข้างให้นะครับ ส่วนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันจากชุดหน้าจอเครื่องเล่น ซี ดี นะครับ ซึ่งเป็นค่อนข้างจะเป็นไฮไลท์ของ City Model ตัวนี้นะครับ อันดับแรกมาดู อันนี้เป็นจอทัชสกรีนนะครับ หลังจากที่ลองใช้งานดูก็ มีอาการหน่วงนิดๆนะครับ แต่ก็ไม่ถึงแบบถึงขั้นใช้งานลำบากนะครับ ก็ฟังก์ชันหลักทั่วไปก็จะมีโทรศัพท์นะครับ คือต่อบลูทูธ แล้วก็มี audio นะครับ คือเล่นเพลงจากทั้งเครื่องเล่น ซี ดี หรือว่าต่อจากพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ซึ่งมี สอง จุดข้างล่าง City ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมาให้ค่อนข้างเยอะนะครับ เช่นพอร์ต ยู เอส บี นะครับ มี สอง จุดให้เสียบ มีช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็จะมีของข้างหลังนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ชุดเครื่องปรับอากาศนะครับ จะเป็นปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะครับ และใช้ระบบทัชสกรีน การใช้งานก็ค่อนข้างง่ายนะครับ สัมผัสเบาๆ แต่ข้อเสียผมว่าไม่รู้ว่ามันจะทำให้เกิดริ้วรอยบนแผงหน้าจอหรือเปล่านะครับ ถ้าใช้ไปนานๆ แล้วถ้าสมมุติเราดับเครื่องเนี่ย หรือปิดระบบทั้งหมดเนี่ย มันจะไม่มีอะไรขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ ลองลองดูได้ไหม ขอลองปิดดูหน่อย เนี่ยครับ มันก็จะเป็นแค่หน้าจอธรรมดาไม่มีอะไรขึ้นมานะครับ ครับผม เดี๋ยวลองเปิดดูเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูอีก part หนึ่งในคลิปต่อไปนะ